สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่โกดังเก็บรถโรงสามนะครับของบริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับผม วันนี้ผมมีรถ Toyota Vios นะครับสวยๆนะครับมารีวิวนะครับให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมนะครับให้จับจองเป็นเจ้าของนะครับคันนี้ราคาเบาๆด้วยนะครับกับเจ้า หนึ่งจุดห้า เจ นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าจดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นรถปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ราคาเบาๆนะครับเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับสบายๆเลยนะครับประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับเครดิตดีนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดรถนะครับคันนี้น่าสนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวพามารับชมพร้อมกันเลยนะครับมา ชมกันด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าของเขานะครับกระจังหน้านะครับจะได้เป็นสีดำนะครับเป็น รูปตัวอ่าเขาเรียกว่า T-shape นะครับผมนี่นะครับ มาพร้อมด้วยชุดไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับชุดโคมไฟนะครับก็ยังใสๆเงาๆนะครับ คันนี้ทางทีมงานนะครับก็มีการล้างมีปรับสภาพมาให้แล้วนะครับบางส่วนนะครับแต่ว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวก่อนรถออกไปเดี๋ยวเราดูแลนะครับปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็มีการเช็คนะครับของเหลวต่างๆให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ ดูที่ผิวพรรณตัวรถเหลี่ยมสันต่างๆของฝากระโปรงนะครับ นะครับยังชัดๆคมๆแบบนี้นะครับผม ด้านแก้มนะครับขอบชิดๆนะครับผมนี่นะครับรถไม่มีโดนมาแน่นอนคันนี้เป็นรุ่น J นะครับเจ้าของเดิมนะครับมีการเปลี่ยนตัวล้อแม็กนะครับมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับได้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้าของทาง Toyota นะครับ รัดด้วยตัวยางนะครับยางจะได้เป็นเป็นแบรนด์ของ Goodyear ไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเช็คปียางสักครู่นะครับ โอเคคันนี้นะครับได้ปียางนะครับสัปดาห์ที่เก้านะครับปียางสองพันยี่สิบสองนะครับมาเช็คสะพานยางกันต่อ เนี่ยครับสะพานยางนะครับ ก็ยังถือว่ายังเหลือๆนะครับนำไปใช้งานกันต่อได้อีกนะครับอย่างน้อย สองถึงสาม ปีได้นะครับ ภายในซุ้มล้อนะครับสังเกตรอยซีลต่างๆนะครับจากทางโรงงานนะครับแล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ตัวโช้คนะครับไม่เคยโดนทำมานะครับคันนี้เป็นรถเดิมๆนะ นำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับไม่ใช่รถแต่งมานะครับผม ตัวกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้มีการติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มก็ติดตั้งเรียบร้อยเลยนะครับผม มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม ผิวพรรณนะครับด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับเดินดูได้เลยนะครับ นี่ครับมาดูพร้อมกันเลยนะครับ เนียนๆนะครับสีเดิมๆนะครับผมเคาะไปนะครับบางๆใสๆนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับไฟเบรกนะครับผมก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับผม นะครับเข้าไปชมกันใกล้ๆเลยนะครับ นะครับ ตัวโลโก้ Vios นะครับก็ยังอยู่นะครับผมโลโก้อยู่ครบนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะครับผม นี่ด้านท้ายนะครับ มีไฟทับทิมนะครับมาให้นะครับ ไฟเบรกฝั่งนี้สภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมใสๆเลยนะครับ ผิวพรรณฝั่งขวากันบ้างนะครับ ผิวพรรณสวยๆนะครับ เงาๆเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ถือว่าเป็นสีหนึ่งที่ดูแลรักษาง่ายนะครับผมนะเป็นสียอดนิยมด้วยนะครับผม นี่มาดูเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนะครับคันนี้นะครับกุญแจได้เป็นแบบนี้นะนี่นะครับ มาเดี๋ยวก่อนไปดูภายในผมพาชมนะครับ ที่เก็บสัมภาระก่อนสำหรับที่เก็บสัมภาระนะครับ ต้องเปิดจากภายในอย่างเดียวนะนี่ครับก็มีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมที่เก็บสัมภาระกันก่อนนะครับเข้าไปดูภายในกัน มาเปิดให้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดกระทัดรัดนะครับ เป็นรถเก๋งซีดานนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ ถือว่าอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า อ่าพวกกระเป๋าเดินทางสองใบผมว่าเอาอยู่นะนี่นะครับ โอ้โหมาดูในส่วนของล้อยางอะไหล่นะครับ ล้อยางอะไหล่มีครบนะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูรอยซีล จากทางโรงงานโอเค รอยซีลตรงนี้ยังอยู่นะครับ นะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมๆของเขานะครับ รอยซีลตรงนี้ต้องมีเห็นนะครับ ถ้าเป็นรถโตโยต้าจะดูง่ายนะครับ นะครับ รอยซีลตรงนี้นะครับ โรงงานนะครับ อันนี้เป็นซีลเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ถ้าเกิดมีพวกรอยนะครับ หรือว่ามีรอยรองสีพ่นทับเนี่ยอันเนี้ย อ่าอาจจะสังเกตได้เป็นข้อสังเกตนิดนึงว่ารถคันนี้ไปทำสีหรือว่าไปโดนอะไรมาหรือเปล่านะครับนะ ดูภายในนะครับ โครงสร้าง body นะครับตะเข็บเป็นอาร์ตนะครับ กลมๆคมๆนะครับ มีให้เห็นนะนี่ครับ นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับได้มาตรฐานเพชรยนต์อยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โครงสร้างเดิม body เดิมนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ นะครับ ไม่มีไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ กับไม้กอไม้นะครับ เล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะครับ อันนี้ต้องได้มาตรฐานมาตรฐานเพชรยนต์นะครับพวกนี้นะครับ การันตีด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับ ของทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะ มาเดี๋ยวเข้ามาชมภายในกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ตัวเบาะนะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ แล้วก็มีลวดลายกราฟิกตรงนี้นะครับผม ตึงๆแน่นๆนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดของตัวเบาะนะครับ เบาะสภาพสวยๆใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม ส่วนตัว กระจกก็พับไฟฟ้าจากภายในได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับลองสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆดูกันแล้วกันนะครับ โอเคผมก็จะโอเคเจอกุญแจละกุญแจเหน็บไว้ที่กระเป๋าหลัง โอเคลูกกุญแจตรงนี้นะครับ เป็นไงครับสตาร์ท นิ่มๆคันนี้เลขไมล์สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันกิโลนะครับ ก็คันนี้ไมล์ก็ถือว่า ไม่น้อยนะ แต่ว่าก็ไม่เยอะนะ เพราะว่าถ้ามาคิดดูแล้วรถปี สองพันสิบเจ็ดจดสิบแปด นะครับ คันนี้วิ่งเฉลี่ยประมาณประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่า วิ่งไม่เยอะไม่น้อยนะครับ แต่ถ้าฟังแบบว่า สองหมื่น สองแสน เนี่ยอาจจะดูเยอะนะครับ สำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับ ก็เดิมๆที่ติดตั้งมาจากโรงงานของเขามีจุด ต่อ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ตัว เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้นะครับ แอร์ก็เป็นหมุนมือเป็นแบบอนาล็อกนะครับผมก็ปรับความเย็นปกติเลยรางลมนะครับผมแล้วก็ ตัวเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดแบบนี้ไปนะครับ นี่ มีที่วางของเล็กน้อยตรงนี้นะครับ เก๊เก็บของนะครับ แผงตัว คอนโซลหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุขึ้นรูปนะครับ เนี่ยครับ ตัวแดชบอร์ดด้านบนนะครับ ก็สีไม่ซีดไม่จางนะครับผมนะเจ้าของรถนะครับ เวลาจอดรถ นะครับ ส่วนใหญ่จอดในร่มนะครับ เพราะว่าถ้าจอดตากแดดสีจะมีซีดมีจางนะครับผม โอเคพวกนี้ก็ปกตินะ มาเดี๋ยวดูโครงสร้างฝั่งนี้กันต่ออีกเล็กน้อยนะครับ นะครับหัวน็อตทุกจุดไม่เคยขยับนะครับ นะครับ ที่เป็นจุดติดสติกเกอร์ต่างๆ จากทางโรงงานนะครับนี่นะครับ ยังอยู่เรียบเนียนไม่มีร่องรอยการโดนพ่นสีทับหรือว่ารองสีนะครับ หัวน็อต ไม่เคยขยับนะครับผม นะ เบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ผม ตึงๆแน่นๆนะครับ ผมไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ใช้งานก็ต่อยาวๆเลยนะครับ อย่างหนึ่งรถ Vios นี่เป็นรถยอดนิยมของวัยรุ่นเลยนะครับ ผมนะราคาถือว่าไม่แรงนะครับ เหมาะที่จะเป็นรถนะครับคันแรกก็ได้นะครับ เพราะว่าราคาไม่แรงขับในเมืองคล่องตัวนะครับ หรือว่าเดินทางไกลก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ผมนะเดี๋ยวเปิดรายละเอียดนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องชมกันต่อเลยแล้วกันนะครับ นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันตอนนี้เครื่องยนต์ก็กำลังสตาร์ทอยู่นะนี่เครื่องยนต์ เป็นได้เป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ สังเกตรอยซีลต่างๆนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับนี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โครงสร้างนะครับ พวกตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ผมแล้วก็ตัวสติกเกอร์มอกตรงนี้ครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะครับเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะครับเรียงตัวครบทุกจุดเลยปั๊ม อาร์ นะครับยังอยู่นะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงเช่นกันนะครับ นะครับตาปั๊มโตโยต้านะครับ บ่งบอกถึงว่าคันนี้ได้เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่ได้มีการถอดถอดหรือว่าเปลี่ยนมานะครับ แผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ สติกเกอร์นะครับ อันนี้ร่องรอยการขาดนะครับ แต่ว่าก็เป็นสติกเกอร์เดิมๆนะ นี่นะครับ ผมไม่มีรอยพ่นสีทับนะครับ หรือว่ารองสีนะครับ หัวน็อตด้านแก้มฝั่งนี้นะครับ เกลี้ยงๆเนียนๆเลยนะครับนี่ด้านในเช่นกันเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ตัวปั๊ม L นะครับตัวนี้ยังอยู่เม็ดอาร์คเรียงตัวครบสวยงามทุกจุดเลยนะครับ ส่วนตัวคานด้านหน้านะครับเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านแก้มนะครับสังเกตนะครับรูกลมๆนะครับ ของตัวคานนะครับ ยังเห็นคมๆนะครับ ไม่มีรอยบิดรอยงอนะ นะครับ เนี่ยดูแล้วนะครับภายในห้องเครื่องเขาได้เดิมนะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะ เนี่ยได้เครื่องเดิมๆนะครับไปใช้งาน ขออนุญาตทวนอีกทีนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเบาๆนะครับประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมสนใจคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือว่า add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับการออกรถการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ปรึกษานะครับเรื่องรถมือสองนะครับผมเต็มใจแล้วก็ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะมีรถราคาประหยัดประหยัดนะครับผมมารีวิวนะครับให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ